งกกับทุสิ่ปิดบังความจริงในใจทุกอย่างทุกค yeah. รั้งที่เราพบกันทุกครั้งที่เธอหันมาที่ฉันชียเฉิง ไม่ได้บอกเธอแต่ฉันไม่อาจจะเปิดภายใจออกไปให้ใครได้รู้ คนคนนี้รักเธออยู่ได้ไหมขอ <tinc S 2> ให้เธอรู้ฮฮููสักวันหนึ่งขอบคุณค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อ้องครูค่ะเด็กหญิงพัทรจารีนิดวงวานค่ะเอ้ตอนร้องมันคนระบุคลิกกะทามันยังไงกันดีใจไงกระโดดลืมกระโปรงเลยกระโดดลิงโลดเลยสวยจังเลยน่ารักมรงเสียงสวยมากค่ะเสียงสวยมากๆเรนกว้างมากๆนะคะน้องอายุเท่าไหร่คะน้องครูอายุ11บปีค่ะ11ิบเอ็ดเนอะเกือปีมะแม โอ้โหมีออกสเต็ปนะน้่นยิ่งเรียบร้อยแต่ขาแว่งไม่คุยไม่เดี๋ยวเราคุยกันอย่างนี้ตลอดเลยก็ได้นะครับไม่ต้องคุยเป็นไงคะบ้านอยู่ไหนคะเล่นเปียโนอะไรด้วยปะลูกเล่นปะเล่นค่ะได้ได้อยากได้เพลงร้องไหมลูก แต่ตอนนี้ท่านขณะนี้ท่านกำลังคุยอยู่กับโปรดิวเซอร์ชอบขอโปรดิวเซอรมาหลอกเตะมือเราเราเสียงอย่างเงี้ยไม่ต้องสอนแล้วไม่แล้วลักษณะนี้พี่เมฆก็นึกเพลงที่จะแต่งออกเลยฮะบุคลิกภาพนี้เยอะแยะเลยใช่ไหมเยอะแยะเลยถ้าทำดนตรีแล้วหาเสียงอย่างนี้หายากมากอะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไรโอเคไงโอเคเหรอจริงชอบเพลงแนวไหนคะบรอดเวย์ค่ะที่เสียงก็เป็นมิวสิคอลน่ะ นี่ก็ได้อยู่แล้วได้อยู่เป็นใค่ไปโดนปุ่มอะไรที่ป่ไม่กะทิยังจะบอดเมย์เขาว้าไงตกใจหมกบอกผอนี่ไงนี่ไงมันใช่ไหมลูกมันใช่ไหมลูกบอกลุงเขาไปเซนโนหูใช่ไหมคิดมาตั้งแต่ที่บ้านหรือยังจ๊ะยังค่ะยังใช่ไหมดีมากเลยวันนี้ค่อยคคิดนะคะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใครหันมาคนสุดท้ายอันนั้นแบบไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันก็ไม่แน่คนสุดท้ายมันก็เช็คมาคนสุดท้ายเหรอครับไม่รู้สิพี่พี่ดูเะล่า แล้วเขาก็ดุมากแล้วเขาก็แบบโอ้โหเด็กก็เจอแล้วก็สกนเนี่ยได้วิชาพวกใจดีก็เล่นอีลุยชุยฉุยไปเรื่อยแหละตรงนี้ยังขาดอยู่อีลุยฉุยแล้วเป็นยังไงนี่มันนี่มันนี่มันร้องเพลงไม่ใช่เกมเศรษฐีไม่ใช่ลายป๊อปเราต่อยกันอย่อย่ามาสงที่หลังอะไรอ่ะย่ามาแอบส่งส่างตาอย่างหนึ่งที่เราจะคุยกันรู้เรื่องเลยนะ สมองเราเท่าๆกันะลูกไอคิวเราจะสื่อสารไม่ได้ไอคิวร้อยสิบต็อเขามากกว่าเราหน่อยนึงไงครับพี่เน่แล้วพอจะคุยกันรู้เรื่องได้ลูกเออก็ขอเลือกไอปังไม่ไทยเชียร์วะ ขอเลือกพี่สุเมฆกับพี่ฝังค่ะโอ้ให้ได้สักทีโอ้เนี่ยเนี่ยเขียนเพลงอะไรให้ร้องดีเนี่ยขอบคุณนะครับเรามาเป็นบ้านเดียวกันแล้วเหนื่อยมากดีใจจังไม่ไปเจอกันเจอกัน ดีมือดด้วยอขอบคุณเสียงจากข้างหลังครับขอบคุณครับผมจะดูแลน้องคนนี้ให้ดีที่สุดครับ